ชอบเดินแบบนี้เหรอ ฮะเดินไม่ใส่รองเท้านี่นะ ใช่ไหม
จ๋า
เออ รองเท้ากับบ่ใส่
No
นั่นพี่ขิงพาน้องเล่นน้ำเอาเอาเอา ลนลนเอาเอาโอ้ยเจ๊กโอ้ยตกตกกิ้งกิ้งซะนะ
no
โนโน เออโนโนเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
no.
อ่ะรองเท้ากับบ่ใส่เอา อ่ะเปิดน้ำให้น้องล้างมือ เออ เออ มามาเท้าเลอะไหมนะ ขึ้นมา ขึ้นมาหาย่า
จะตกกิ้ง
เอาจับขาจับขา <laughs> เออ ขี่หมาเอ้ย เออ เออเออยังคือบอกดื้อแท้ เป็นยังคือบอกดื้อแท้
เอา
เอาผู้ใดได้นี่
เอานี้
เอานี่เอานี่เอานี่เอาหยัง เออพี่เมย์กินของน้องหมดเลย ขนมอ่ะ
เหลือหนึ่ง เอากิน
นี่ทางเนี้ยพี่เมย์กินของน้องหมดเลย เธอไม่เอาละเธอกินกินอ่ะเธอกินของน้องหมด
ก็สลับกัน มาบอกแก
เหลืออันเดียวเลยของเธอเหลืออันเดียวเธอกินของน้อง
หนูกินหมดแล้ว แสดงว่าหนูแพ้
เธอขี้โกงไม่แพ้หรอกเธอขี้โกงน้อง
หนูขี้โกงจนหนูแพ้
ขี้โกงกินของน้องหมดเลย
ลมเหรอ